สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบเล่นเกมใหม่กันดีกว่านะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเล่นเกม Candy Crush Saga มาแล้วนะครับ ตัวนี้ ต่อไปมันจะมีเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้นะครับ ชื่อว่า Candy Crush Soda นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หลักการเหมือนเดิมเลย ดาวน์โหลดได้ที่ได้ฟรีที่ App Store นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook อันนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ก็กดเข้าไปเล่น อืม หน้าตาจะมีความคล้ายๆคลึงกับตัว Candy Crush Saga ที่เป็นตัวลูกอมตอนแรกนั่นแหละ แต่ลักษณะของตัวนี้ จะแบบแตกต่างมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาใหม่เล็กน้อยๆผมก็ยังเล่นได้ไม่เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับ ลองเล่นกันดู หลักการทำงานหลักการเล่นก็ยังจะคล้ายๆระดับแบบเดิมครับ ก็คือเลื่อนออกมา หาสีที่มันเหมือนกันต่อให้ได้ pattern ตามที่เขากำหนดตามที่ต้องการ ประมาณนั้น สังเกตว่าตรงนี้คือเหมือนพยายามว่าเราจะต้องทำน้ำให้มัน ขึ้นไปข้างบน ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ให้ได้ตาม ระยะ หมายถึงการเดินที่เขากำหนดมาให้ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่ทันก็จะแพ้เท่านั้นเองประมาณนั้น Candy Crush Soda เองก็เพิ่งออกมานะครับ แล้วก็ด่านก็ยังมีไม่เยอะ ล่าสุดที่เห็นก็เพิ่งมีประมาณ สามสิบ ด่านนะครับ ก็คงจะเป็นหลักการเดิมที่แบบว่าออพอมีผู้เล่นขึ้นมาเพิ่มขึ้น ด่านก็จะอัปเดตตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ เอาไว้เล่นเพลินๆอีกเกมหนึ่งครับ ถ้าเผื่อว่าใครจบ ตัว Candy Crush Saga ไปหมดแล้วเนี่ย แล้วอยากเล่น แบบใหม่บ้าง เออ ก็ลอง Candy Crush Soda ดูนะครับ ประมาณนั้น อีกเจ็ดครั้งจะชนะไหมเนี่ย จูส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 สามครั้งสามครั้ง โอ๊ยโอ๊ย ครั้งสุดท้าย <laughs> ด่านนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ ลองเอาไปเล่นกันดูครับ ถ้าเผื่อใครอยากจะ ลอง เล่นเกมใหม่ๆดูนะครับ โอเค